ดูเหมือนว่ามีใครบางคนทนความคิดถึงเราต่อไปไม่ไหวอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้นะคะเราลองไม่ไพ่ทำนายกันดูว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ โอ้โหเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนทางไกลนะเป็นคนทางไกลและอารมณ์ความรู้สึกของเขาคือ คิดถึงเราหนักมากนะคะทนความคิดถึงเราไม่ไหวแล้วนะคะอยากเดินทางมาหาเราอยากมาเจอเราใจแทบขาดแล้วนะคะในตอนนี้คือ ไม่รู้ว่าเรากับเขาเนี่ยได้คุยกันบ้างหรือเปล่าในช่วงนี้นะ มันเป็นรักทางไกลนะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่น่าจะมีการห่างกันอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะคะโกรธกันงอนกันอยู่หรือเปล่านะคะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะช่วงนี้ไม่ได้คุยกันเนี่ยนะคะอาจจะโฟกัสที่งานโฟกัสอย่างอื่นอยู่ก็ได้นะคะทั้งเราและเขาเลยคือ ต่างคนต่างเงียบอะไม่คุยอะเธอไม่ทักมาฉันก็ไม่ทักไปนะคะแต่ว่า คือยิ่งเราทำแบบนี้ยิ่งเรากับเขาทำแบบนี้ เขายิ่งรู้สึกแบบว่าทนไม่ไหวแล้วอะ อยากจะคุยแล้วอะอยากได้ยินเสียงแล้วนะ ทนไม่ไหวแล้วนะคะแล้วก็มีดวงว่าเขาจะติดต่อกลับมาด้วยนะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ เราเองก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ ยังคิดถึงเขาอยู่ยังอยากที่จะคุยกับเขาอยู่ใช่ไหมณตอนนี้เขาเองก็ กำลัง จะติดต่อกลับมาหาเราแล้วนะคะ ถ้าใครกำลังรอคอยการติดต่อจากเขาอยู่นะ คือห่างกันแหละช่วงนี้ไม่ได้คุยกันเลยนะคะอาจจะมีปัญหากันเล็กน้อยนะคะคืองอนกันนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ ไม่คุยไม่พูดกันเลยนะคะถ้าเธอไม่ทักมาฉันก็จะไม่ทักไปอะไรแบบนี้นะต่างคนต่างมีอีโก้นะคะแต่ณตอนนี้เขาทนความคิดถึงเราไม่ไหวแล้วเขาต้องการที่จะคุยกับเราเขาอยากได้ยินเสียงเราเขาอยากเห็นหน้าเราเขาอยากเจอหน้าเรามากๆนะคะเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วแล้วเขาก็ไม่อยากเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้แล้วนะคะเพราะว่า เขาอยากคุยกับเราอะ เราคือความสุขอะ เขาคุยกับเราแล้วเขาสบายใจอะนะคะเราเองก็เหมือนกันรู้สึกแบบเดียวกันกับเขาแหละนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายทักมาหาเราก่อนเท่านั้นเองนะคะเราเองก็อาจจะอดใจไม่ไหวนะคะอยากคุยกับเขาเร็วๆนะคะเมื่อไหร่เขาจะทักมานะคะ อีกไม่นานนะคะอีกไม่นานเขาทักมาแน่เพราะว่าเขาทนความรู้สึกคิดถึงเราไม่ไหวแล้ว นะคะ ดูสิมันเศร้าอ่ะมันเศร้ามันเหงาอ่ะ มันเศร้ามันเหงา มันต้องการใครสักคนนะคะ เข้ามาทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะ อยากคุยอะอยากได้ยินเสียงนะ ถ้าเกิดได้คุยกับเราเนี่ยเขาคงมีความสุขมากๆเลยนะคะ อารมณ์มันจะแบบแตกต่างกันไปเลยนะ ตอนนี้เหงาๆอยู่นะเหงาๆไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะคะ เวลาทำงานเนี่ยใจก็ไม่อยู่กับงานหรอกค่ะหมกมุ่นอยู่แต่กับโทรศัพท์อยู่กับเรานี่แหละ ส่องเราอยู่ส่องเราแล้วก็ดูแชทนะดูแชทแล้วก็เมื่อไหร่เธอจะทักมานะคะแล้วตอนนี้เขาทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเขาจะทักมาก่อนเองนะคะคุณไม่ต้องทักไปหาเขานะคะ เขาจะเป็นฝ่ายทักมาคุยกับเราก่อนเองนะคะเพราะว่าความรู้สึกคือแบบ อยากคุยมาก ทนไม่ไหวแล้วนะคะ เราเองก็ทนไม่ไหวเช่นเดียวกันอยากคุยกับเขาแล้วนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์ใจกันอยู่นะระหว่างเรากับเขานะคะบางคนเนี่ย เขาอาจจะเดินทางมาง้อเราถึงที่เลยก็ได้นะคะคือ ถ้าแบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ยต่อไปมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันรักกันน้อยลงนะ แล้วแม่หมอก็มองว่า เขาเองก็อยากมาเซอร์ไพรส์เราด้วยแหละนะคะอยากมาเจออยากมากอดนะคะอยากมาเห็นหน้าแล้วก็อยากชวนไปดูหนังไปกินข้าวด้วยกันคือทำกิจกรรมร่วมกันนะคะการคุยกันมันก็การโทรคุยกันหรือว่าการพิมพ์หากันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้อารมณ์แบบ ได้ feel แบบว่าเหมือนกับอยู่ด้วยกันนะคะ มันไม่ได้ feel เหมือนแบบอยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้น มันก็มีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาหาเรานะคะแบบที่เราอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะเดินทางมาเซอร์ไพรส์เราอาจจะมีของขวัญติดไม้ติดมือมาด้วยก็ได้นะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายของคุณนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ